MDRT Be Good and Great ค่ะ เราไม่ได้ต้องการให้คนภายนอกหรือว่าตัวแทนประกันชีวิตหรือแม้กระทั่งลูกค้า เห็นว่าการเป็น MDRT นั่นคือคุณทำงานเก่ง แต่วันนี้เราอยากให้เขาเห็นด้วยว่านอกจากเก่งแล้วอ่ะเราจะเป็นคนดีด้วย เราจะทำให้สังคมของการทำงานของพวกเราอะค่ะ จะเป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าและบริการที่ดีที่สุดค่ะ ตัวเลขนะคะ อยากจะบอกทุกท่านว่า หลายๆ เราเห็นหลายๆ หลาย ๆ บริษัทหรือหลาย ๆ องค์กรเนาะตัวเลขอาจจะไม่เติบโตค่ะ แต่ MDRT Thailand ปีนี้นะคะ จากจำนวนสมาชิกทั่วโลก 86,669 คนค่ะ เราอยู่อันดับ 7 ของโลกแล้วนะคะ 5,458 คนค่ะ เราเติบโตจากปีที่แล้วประมาณ 10% ปีที่แล้วเรามีสมาชิกทั้งหมดนะคะ 4,973 คนค่ะ 10%เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกว่า วันนี้ค่ะ คนในอุตสาหกรรมตัวแทนประกันชีวิตที่ปรึกษาการเงินน่ะต้องการความเป็นมืออาชีพมากขึ้น อันนี้คือหนึ่งนโยบายหลักนะคะ ที่ MDRT Thailand ต้องการให้คนที่อยู่ในอาชีพนี้ค่ะ เป็นสมาชิกให้มากขึ้นทุกๆปีค่ะ นโยบายที่ 2 ค่ะ เราต้องการสร้างความคงอยู่ของการเป็น member ของเขา คือทำไงก็ได้ค่ะ วันนี้คุณจะไม่ได้เป็น MDRT แค่ปีเดียว เพราะเราเชื่อว่าถ้าคุณทำงานในอาชีพนี้ แล้วสามารถที่ติด MDRT ต่อเนื่องได้อะค่ะ นั่นคือคุณจะต้องเป็นมืออาชีพ และอยู่ในอาชีพอย่างยั่งยืน คุณสามารถเลือกสินค้าที่ดี และให้บริการที่ดีกับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นนโยบายที่ 2 ของเรานะคะ เรามุ่งเน้นการคงอยู่ของการเป็นสมาชิกค่ะ เพราะฉะนั้นทุกๆงานนะคะ เราจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าทำเฉพาะสมาชิกเพิ่มขึ้น เราเริ่ม launch มากิจกรรมละปีที่ผ่านมา แล้วก็จะคงอยู่ในปีหน้า ซึ่งเดี๋ยวช่วงหลังๆ เดี๋ยวตันจะให้ดูในส่วนของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นปีหน้านะคะ เดิมทีค่ะ เราต้องการสร้าง MDRT เราต้องการเพิ่มจำนวน เราต้องการให้เขาคงอยู่ในการเป็นสมาชิก แต่ปีนี้ค่ะ ทาง Headquarter เองมีอีกหนึ่งโครงการเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ MDRT Center for Field Leadership ค่ะ ซึ่ง MDRT Center for Field Leadership นะคะ จะมุ่งเน้นไปที่ Leader ค่ะนะคะ ก็คือผู้บริหารทีมอะค่ะ หรือผู้บริหารหน่วยที่ต้องการจะสร้างทีม MDRT ค่ะ เราเอาความรู้ในการทำงานนะคะที่ตอนนี้ค่ะ เราสร้างให้ตัวแทนอะทำผลงานแล้วก็ติด MDRT ได้นะคะ มาเพิ่มเติมค่ะสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารหน่วยแล้วทำยังไงให้เขาอะสามารถที่จะสร้างทีม MDRT แล้วก็สร้างคนดีๆ ในอุตสาหกรรมของเราเข้าสู่สังคมให้มากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า Family Brand ของเราตัวเพิ่มเติมนะคะ Center for Field Leadership ที่ท่านชี้แจงไปนะคะ มุ่งเน้นในการสร้างทีม MDRT ค่ะ ให้คนที่เป็น leader เขาวันหนึ่งที่เขาเริ่มไม่ได้ขายเอง แต่ทำยังไงให้เขาอะสามารถผลิตคนที่มีคุณภาพเข้าสู่อุตสาหกรรมเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ในส่วนของ สิ่งที่ MDRT Thailand เองเนี่ยต้องการจะสร้างความ privilege ให้กับลูกค้าของ MDRT Member นะคะ เราเรียกโครงการนี้ว่า MDRT Benefit นะคะ Member Benefit ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมี partner นะคะที่เป็นพันธมิตรที่ดีก็คือโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดค่ะ สำหรับลูกค้าของ MDRT นะคะที่เข้า admit หรือเข้าใช้บริการของโรงพยาบาลที่เป็น partner กับเราอะค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ privilege ที่แต่ละโรงพยาบาลมีให้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันเป็นการส่งเสริมให้คนรู้สึกว่าถ้าเขามีตัวแทนที่เป็น MDRT เขามีโอกาสที่จะได้รับ เรียกว่าการบริการนะคะที่แตกต่างเรียกว่าขั้นกว่าเพิ่มขึ้นจากตัวแทนประกันชีวิตธรรมดานะคะ นโยบายตัวนี้ค่ะเป็นเรื่องของ engagement ค่ะ ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินเองอะค่ะ เริ่มรู้จักละว่าถ้าเขามาอยู่ในอาชีพนี้ เขาควรต้องเป็น MDRT นะคะ แต่วันนี้เราอยากจะสื่อไปถึงลูกค้าค่ะ สื่อไปถึงผู้บริโภคด้วย ว่าถ้าวันนี้คุณได้มีโอกาสเลือกตัวแทน และคุณได้เลือกตัวแทนที่เป็น MDRT มาเป็นตัวแทนให้ดูแลและบริการเขาอะค่ะ เขาก็จะมีโอกาสได้รับสิทธิพิเศษที่เพิ่มเติมกว่าตัวแทนประกันชีวิตธรรมดานะคะ เราจะมีในเรื่องของ CSR ค่ะ อย่างที่ต้องบอกว่าวันนี้ MDRT Member อะไม่ใช่เก่งเรื่องงานอย่างเดียว เขาควรต้องเป็นคนที่ดีด้วยนะคะ คนที่ดีเนี้ยค่ะ มันมีในส่วน part ที่ดีในเรื่องการทำงานใช่ไหมคะ ให้บริการให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ในสังคมสร้างสังคมที่ดี เหมือนวันนี้ทุกๆกรรมการทุกคนที่ทำหน้าที่อยู่ใน MDRT Thailand ค่ะ จริงๆพวกเรามาจากหลากหลายบริษัทนะคะ แต่พวกเราใจเดียวกัน พวกเราเป็นใจเดียวที่เราต้องการอยากจะให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เราเลยมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือมีเรื่อง CSR ด้วยค่ะทำไงให้เรากลับคืนสู่สังคม มันก็เลยเป็นความร่วมมือระหว่างเรากับสภากาชาดไทยค่ะนะคะ เรามีกิจกรรมที่ร่วมกับสภากาชาดไทยมาไม่ต่ำกว่า 3 ปีแล้วนะคะ เป็นโครงการหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ อันนี้เป็นกิจกรรมปีที่แล้ว จริงๆ ปีนี้เราเพิ่งไป ร่วมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อกับสภากาชาดไทยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา <laughs> ที่กาญจนบุรีนะคะ ก็ยังเป็นคงกิจกรรมต่อเนื่องค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่เรียกว่า เราจะชอบเรียกสั้นๆว่างานกฐินโลกนะคะ มันก็คือ MDRT Gives Day ค่ะ ซึ่ง MDRT Gives Day นะคะ เราจะมีวันนี้ค่ะ เรียกว่าวันแห่งการให้ เป็นวันเดียวกันที่เราจะทำกิจกรรมร่วมกันทั่วโลกเลยสำหรับสมาชิก MDRT นะคะ ประเทศไทยเองเราก็ทำกิจกรรมนี้ค่ะ ผู้ระดมทุนเนี่ยก็มาจากสมาชิกพวกเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วเงินพวกนี้นะคะ ทาง MDRT Foundation เองอะค่ะ เขาก็จะกระจายสู่มูลนิธิต่างๆ ทั่วโลกค่ะ เราเลยเรียกว่ากฐินโลกนะคะ ปีนี้ค่ะหนึ่งนโยบายคือเราต้องการให้ MDRT Foundation นะคะ ได้ นำเงินส่วนหนึ่งที่อยู่ใน Foundation ซึ่งเขาจัดหามูลนิธิอยู่แล้วนะคะ ให้มูลนิธิเขาเงินพวกนี้ค่ะ กลับมาคืนสู่มูลนิธิบ้านพวกเราค่ะ ก็คือประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็อยู่ในโครงการที่คณะกรรมการกำลังนำเสนอมูลนิธิหลายมูลนิธิเลยค่ะ เพื่อให้เขาเลือกที่จะมาบริจาคในประเทศไทยนะคะ Celebrate นะคะ ยินดีให้กับ first time qualification ค่ะโทษทีค่ะ first time qualifier ก็คือคนที่ติด MDRT ครั้งแรกนะคะ เรามีของพิเศษค่ะ เป็นเรียกว่า first time gift set นะคะ ให้กับสมาชิก MDRT ปีแรกค่ะ ทุกๆบริษัทในประเทศไทยเลยนะคะ ปีที่แล้วสมาชิกเรา 5,000 โทษทีปีนี้ค่ะ 5,400 คนเนี่ยค่ะ เป็น first time เนี่ย 1,700 กว่าคนเลยนะคะ วันนี้เราอยากจะเรียกว่ายินดีกับเขาอะค่ะ เพราะว่าการเป็น MDRT อะ ตัวเลขไม่น้อยนะ Production ในการทำเบี้ยประกันประมาณ 2 ล้านบาท วันนี้ถ้าเราไม่ได้มีลูกค้ารายใหญ่ นั่นคือคุณทำงานมากพอ คุณได้ออกไปช่วยคนมากพอ คุณถึงติด MDRT หรือถ้าวันนี้คุณอาจจะติดด้วยลูกค้ารายใหญ่ นั่นคือคุณก็จะต้อง มีความน่าเชื่อถือมากพอถูกไหมคะ ลูกค้ารายใหญ่ถึงจะเลือก ใช้บริการกับเรานะคะ เราเลยอยากจะแสดงความยินดีกับเขา และพร้อมที่จะจูงมือเขาไปต่อในปีที่ 2 ปีที่ 3 ค่ะนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ กิจกรรมที่เรายังคงมีอยู่ทุกๆปีนะคะ งานใหญ่ที่สุดของ MDRT Thailand แล้วนะคะ ก็คือ MDRT Day ค่ะ ปีที่แล้วมีคนเข้าร่วมกับเราเนี่ยมากกว่า 2,200 ท่าน ปีที่แล้วจัด 16 กรกฎาคมนะคะ ปีหน้าเราลงวันเรียบร้อยค่ะ เรียนเชิญพี่ๆล่วงหน้าเลย 15 กรกฎาคม 2568 นะคะ สถานที่ยังเป็นจูบิลี่เมืองทองธานีเช่นเดิมนะคะ เราคาดว่าปีนี้ผู้เข้าร่วมงานน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 คนนะคะ แล้วก็ภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ สิ่งที่ MDRT มุ่งเน้นก็คือว่า ทุกๆวิชาการของเราอะค่ะ เขามาแล้วเขาจะต้องได้ how to ค่ะ ฟังวิชาการแล้วกลับไปใช้ได้เลยนะคะ พร้อมทั้งได้ inspiration ค่ะ เพราะว่างานนี้ค่ะ เข้าได้ทั้งคนที่ยังไม่เป็นสมาชิก ไม่เคยเป็นสมาชิก และคนที่เป็นสมาชิกแล้วนะคะทำยังไงถ้าคนเป็นสมาชิกแล้วให้เขาไปต่อทำยังไงคนที่ยังไม่เคยเป็นนะคะเขาต้องได้บรรยากาศว่าถ้าวันนี้เขามาเป็น MDRT เขาจะได้อะไรนะคะ แล้วก็มีกิจกรรม CSR ทั้งหลายเหมือนเดิมนะคะ อันนี้กิจกรรมใหม่ค่ะ เริ่มปีที่ผ่านมานะคะ และปีหน้ายังคงมีค่ะ เราเรียกว่า MDRT Tips Talk กิจกรรมนี้ค่ะ เฉพาะ Member Only นะคะ เรารู้สึกว่าวันนี้ สังคมอะค่ะ MDRT Thailand อะเราอยากให้เป็นอีกหนึ่งสังคมที่เขารู้สึกว่านี่คือการสังคมแห่งการแบ่งปัน เป็นสังคมที่ sharing กันเติบโตไปด้วยกันนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะคะ กิจกรรมนี้เราจะจัด 4 ครั้งต่อปีนะคะ ทุกๆไตรมาสค่ะ ปีหน้าเริ่มครั้งแรกก็คือจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ครั้งถัดไปก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมค่ะ เรามุ่งเน้นเลยว่าวันนี้ถ้าเขาเป็น member แล้วทำยังไงให้เขาต้องเป็น member ต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อค่ะว่าถ้าเขาเป็นสมาชิก MDRT แค่ปีเดียว เขาจะอาจจะอยู่ในอาชีพนี้ได้อย่างไม่ยั่งยืนนะคะ วันนี้ทำไงให้อยู่ในอาชีพนี้อย่างยั่งยืน นั่นคือคุณต้องเป็น member ต่อเนื่อง นะคะ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังใส่ความคิดความรู้สึกให้ทุกๆ member คือทำยังไงให้วันนี้ขั้นถัดไปคุณจะต้องไปถึง Life Member ก็คือการเป็นสมาชิก 10 ปีขึ้นไปค่ะ นะคะ เราเชื่อว่าคนหนึ่งคนนะคะจากการเก็บสถิติด้วยนะคะ ไม่ใช่ความเชื่ออย่างเดียว ถ้าเขาสามารถที่จะเป็นสมาชิก MDRT ได้ 5 ปีขึ้นไปอะค่ะ เขาสามารถไปถึง Life Member ได้อย่าง เรียกว่าง่ายดายเพราะความรู้สึกเขาอะ เขาจะภูมิใจมากนะคะ เหมือนตัวท่านเองอะค่ะ หรือพวกเราที่เป็นกรรมการทุกคนอะเราก็เป็น member มาน้องๆไม่ต่ำกว่า 5 ปี นะคะ ในฐานะประธานเองก็ไม่ต่ำกว่า 10 ปี เราเห็นแล้วค่ะ ว่าถ้าเราจะอยู่อาชีพนี้ได้ดีอะ MDRT เป็นหนึ่งตัวช่วยที่คุณสามารถเอามาเป็นแกนในการทำงานนะคะ แล้วให้ MDRT อ่ะเป็นตัว drive ให้เราอยู่ได้ดีในอาชีพนี้ถัดไปค่ะ เป็นเรียกว่า สัมมนาใหญ่ๆของทาง HQ นะคะ ปีหนึ่งเราจะมี 2 ครั้งค่ะ ก็คือ MDRT Annual Meeting นะคะ ปีหน้าเราจะมีช่วงเดือนมิถุนาค่ะนะคะ จะจัดที่ไมอามี่อเมริกานะคะ แล้วก็โชคดีมากค่ะ ที่เรามีโอกาสได้ส่งคนไทยนะคะ เข้าไปเป็นวิทยากรระดับโลกนะคะ มันเป็นเวทีโลกค่ะ ที่ member ทุกๆประเทศได้มารวมกันนะคะ เป็นสัมมนาระดับโลก แล้วเราเองอะค่ะ ในฐานะที่ MDRT Thailand อะก็ เป็นอันดับ top 10 นะคะ ในการเป็นสมาชิกของ MDRT โลกอะค่ะ เราก็มีโอกาสส่งวิทยากรก็คือ member ของเราในประเทศไทยนี่แหละค่ะ ให้เขาได้ไปเป็นวิทยากรบนเวทีโลก ได้sharing ให้กับคนประเทศอื่นๆด้วย ให้เห็นว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคะสองงานใหญ่ค่ะ งานแรก Annual Meeting และอีกงานหนึ่งนะคะ งานที่ 2 คือ Global Conference ค่ะ อันนี้จะเป็นเน้นโซนเอเชีย ปีหน้าเราจัดที่ไมอามี่ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ที่จะขอบคุณด้วยและขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการทำงานของพวกเรา MDRT Thailand นะคะ มันเป็นการทำงานที่เรียกว่าทุกคนคือเป็นสมาชิก MDRT อยู่แล้วนะคะ เป็นมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4 ปี 5 ปี และยังคงเป็นต่อนะคะ ทุกคนมาจากหลากหลายบริษัทค่ะ เราเป็นอาสาสมัครที่มาช่วยกัน เพื่อที่จะสร้างให้ สังคม MDRT Thailand เป็นอีกหนึ่งสังคมที่ทำให้ลูกค้าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะทำให้อุตสาหกรรมของเรายิ่งเติบโตค่ะ